เฮียเฮียตัดผมหน่อยเฮียโอ้พวกมึงหยุดก่อนนะ
เอาที่คุณซอย
โอ้โหเหี้ยโคตรเท่
สวัสดีครับ อากาศดีๆแบบนี้เราก็จะมาตัดผมกันครับ ในยุคแบบนี้นะครับ อะไรประหยัดได้เราก็ต้องประหยัดนะครับ อันนี้เรามีช่างตัดผมชื่ออะไรมึงอะ
No name
No Name Barber ครับ มึงเคยตัดผมอ่ะ
ไม่เคย
อ่า นี่แหละ แล้วมึงคิดว่าจะตัดผมกูได้เหรอ
ต้องออกมาดีแน่นอน
ทรงผมเดี๋ยวขึ้นรูปตัวอย่างนะครับ อันนี้มีคนหารูปตัวอย่างให้ทำได้ป่ะทรงเนี้ย
กระจอกมากรอดู
เฮียเฮียตัดผมหน่อยเฮีย
เชิญนั่งเลยครับเชิญนั่ง เฮียว่านอน
เอาดูได้
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
ใช้ยังไงอ่ะ
แต่ผ้าเหม็นอยู่นะไอ้สัส
เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยน่ากลัวไม่ผ่านเลยโอ้พวกมึงหยุดก่อนนะ
เอาเลย
เอ้ยไม่เจ็บอ่ะโอเครอดละ
เฮ้ยเชี่ยรอ
เฮ้ยกูไม่ได้ไปไอ้สัสจะน่าทำอะไรจะอะไรเลยหล่อแล้วไอ้เหี้ย
อ่า
หัวผมเป็นยังไงบ้างครับ กูไม่เห็นเลยแต่ตอนเนี้ยกูไม่มีสิทธิ์รู้อะไรเลยไอ้เหี้ย
จริงที่ต้องลงแป้ง ไม่เคยเห็นเลยอะร้านไหน แล้ว
ลงมีอีกลงมีอีกมันยังไม่พอ
โอ้
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หูกูโน้ต
เดี๋ยวพูดตัดตรงนี้ไอเนมไอเนมเอาหูไป
เอาหู
กดหูกดหูเท่โอ้โหเท่โคตรเท่แค่นี้ก็เท่แล้วเนี่ย
ไง ปกติจะใช้กรรไกรไม่ใช่ว่าซอยอ่ะ
อืมสภาพนี่ก็คือหัวขาวนะคุณทำผิดแล้ว คุณจะซอยผมอ่ะคุณอ่ะคุณคุณเปิดฝั่งโน้นคุณเปิดขึ้น แล้วคุณค่อยเอาเนี้ยลองขึ้นมา
เมียว
คุณจะทอดคุณจะตัดเท่าที่คุณซอย
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้เสียงฉับเมื่อกี้ไม่ได้
เหี้ยอะไรเนี่ย
นิดเดียวนิดเดียวไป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 พี่โน้ตแดงไม่ไปแล้วเนี่ยแหวง
ไม่
แหวงแหวงเนี่ยแหวง
ไม่แหวง
ต้องดูแหวง
คอยดูคอยดูนี่
มา
โอ้โห
นี่พี่ต้องใช้
โคตรเท่
อย่างนี้อย่างนี้
ไอ้เหี้ยเสียงหัวเราะมันไม่เท่เลยไอ้เหี้ย
หลังหูไหมหลังหูยังไงดี
ทำเป็น
หูยังจะเป็นอยู่ไหมยังจะเป็นแหละ
อันนี้คือสั้นสุดใช่ไหม
ใช่
เอาไว้อันนี้แลแลดูมีอนาคตว่ะ
เรียกว่าเก็บงานเก็บงาน
เออเขาช่างใหญ่อันนั้นช่างถนัดเล่น
หัวเดียวกี่คนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะเดี๋ยวมึงไปสระผมออกมานะแล้วเดี๋ยวกูซอยให้
ต้องให้นะ
อ้าวนี่มึงสระผมแล้วอ่ะใส่เนี่ยเหรอ
แล้วสั่งไง
กูให้ใส่เสื้อก่อนตอนเนี้ย
มีผ้าไหมมีผ้าไหมโอ้ยพอเซ็ตผมเป็นไงเหี้ยโคตรหล่อ
เออพอเซ็ตผมแล้วดูดีว่ะ
ต้องเซ็ต
โอ้โห
ต้องเซ็ตทุกวัน
ได้ยัง
อันนี้คือตัดแล้วอ่ะน้ำเปล่าเดียวไม่ได้มันต้องสระผม
สรุปคือกูต้องไปสระผม
เออสระผมเลย
สรุปแล้วว่าพี่ต้องเสียร้อยหนึ่งเพื่อไปร้านตัดผมใหม่
ไม่มึงมึงอาบน้ำไปเลยก็
ให้มันจบไปหัวกูอะ
หมดคิวแล้ว
แล้วเดี๋ยวไอ้โน้ตตัดเสร็จคิวมึงเลยนะ
Five minutes later.
ผมมันยังไม่แห้งนี่อ่ะข้าวจุดไคลแม็กซ์
ไอ้เหี้ยโน้ตวันนี้แลมีความสุขนะไอ้สัสกูเห็นเพื่อนมีความสุขกูก็ดีใจ อันนี้คือคอมพิวนะ
เสร็จแล้ว
มีแล้วมาต่อนั่งนั่งต่อผมก่อนนั่งต่อ
เหรอ
ไม่ซอย เป็นไง
ให้คะแนนหน่อยไอ้เหี้ยเหมือนทรงเดิมเลยสัส
เฮ้ยข้างหลังแต่ง
เต็มเท่าไหร่
หรอ
เต็มสิบ
ให้เจ็ด
เจ็ดเจ็ดเลยเหรอ
เก้าจุดห้า
มาจง
อุ้ย
มาจงทำเลยนะ
เว้ยเท่เหมือนเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นนะที่เป็นนินจา
อะไรเนี่ย
กับปะ
มีใครจริงใจกับกูบ้าง
เออเหมือน
อ่ะลองหมุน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 ตัวหมุนตัวให้ยะดูหน่อย
นี่กูช่วยแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวหมุนหมุนช้าช้าหมุนช้าช้า
โอ้ย โคตรเท่ข้างหลังนี่อย่างแหลม
จัดให้เลย
พี่ชายนี่พี่ชายผมเขาพูดความจริงอยู่แล้ว
แจ้งซะ
เต็มสิบเท่าไหร่
เต็มสิบอ่า
ให้เจ็ดนี่นี่น้องฝึกงานกราฟิกเป็นไงคะแนนการตัดของมาโนตทำไมทุกคนขอดูข้างหลังหมดเลยวะ
คอยบอก
เนี่ย
อะไรนะ
หางเต่าเขย่าโลก
หางเต่าเขย่า
ฮะเท่าไหร่เท่าไหร่เต็มสิบ
ให้เจ็ด
เจ็ดเลยเว้ย
เฮ้ยกูไปเปิดช่างตัดผมได้ไหม
ไอ้โน้ตไปฟังคำวิจารณ์ต่อลูกเอาลูก
อ่ะ
อ่ะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่พลอย
เต็มสิบไปเท่าไหร่
ได้อยู่นะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้แปด
คนนี้ต้องให้คะแนนเยอะแน่นอนเป็นไงเต็มสิบให้เท่าไหร่ทศ
เนี่ยเอาไปสิบห้าเลย
เต็มสิบ
โอ้โหไอ้เหี้ย
มาดีมเต็มสิบให้เท่าไหร่
ทำไมมันเป็นแหลม
เป็นหางเต่า
เขาเรียกว่ามิติใหม่ในทุกมุม
ว่า
ๆให้แปดให้แปด
คอมเมนต์หน่อยเบียร์เป็นไง
กะลาครอบจัดๆเลยสัตว์
มันไม่ใช่กะลา
เต็มสิบเท่าไหร่
เฮ้ยผมเบียร์มึงแม่งตาไม่ถึงว่ะอย่าไปคุยมันอย่าไปคุยมันตาไม่ถึงไปดีกว่า
รับไม่ได้
รับได้เท่เออแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับการตัดผมของ
รับได้รับได้รับได้โอเคโอเค
ซี อี โอ เท่สุดๆทุกคนให้คะแนนคือแบบดีหมดอ่ะ
สูงสูงเลย
คือดีหมดอ่ะผมแม่งก็ตัดเก่งจะว่าไปแล้ว
คือดีหมดแหละแต่ไม่ต้องทำแล้ว ยุ่งยาก
ครับแล้วอยากให้เราทำอะไรอยากให้ผมตัดผมไอ้โน้ตไหมนะครับเม้นมาข้างล่างเลยนะครับผมถ้าเกิดทุกคนเรียกร้องกันมาผมจะจัดการให้นะครับ
ไม่ ไม่เอา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีกว่า
นี่ครับ ผมนี่มือหนึ่งว่าไอ้โน้ตเก่งแล้วผมเก่งกว่าเยอะนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับว่าตัดผมไอ้โน้ตเลยตัดผมไอ้โน้ตเลยนะครับผมเชิญครับ
เดี๋ยวกูไปคอมเมนต์คนแรกเลย
เกิดอะไรขึ้นบ้างครับก่อน